ปลาแนวนี้มันบ่ฮู้โดดดอก ได้มื้อคืนนี่บ่ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาอิหยังน้อนี่แนวนี้น้อ ปลายี่สกบ่ ปลายี่สกบ่หรือปลาอิหยัง ปลายี่สกหรือปลานวลจันทร์ มันไปไสล่ะไล่มาแหน่ ปลาคาร์ปปลามารยาทดีปลาคาร์ปพู้นน่ะ ปลาอิหยังแนวนี้ตัวใหญ่ใหญ่ บ่แม่นสิ เกือบสองโลบ่นี่ โลได้อยู่เดะนี่โลกว่าเด้อนี่
เป็นได้แหลามไว้แต่คือ
โลกว่ารึ รึสองโลพู้น ตัวใหญ่แรง เจ้าของ สระไปทางไหนน้อเนาะ โอ้เปิดแอร์ตูดตูดอยู่ ระบบน้ำเพิ่นดีคักโซลาร์เซลล์ตั่วนี้เนาะ เข้าท่าคักเว้ย มีหม้องระบายน้ำออกอีกต่างหาก ปลาหางนกยูงก็มีเดะ อู้ยมันแม่นปลาอิหยังน้อแนวนี้น้อ ปลายี่สกบ่หรือปลานวลจันทร์ อู้ย เข้าท่าคัก ตื่นมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บโอ้ยเพิ่นย้านตัวใหญ่เพิ่นย้านตัวใหญ่ มาแล้ว ตัวใหญ่มาก ปลายี่สก โอ้ปลายี่สกมันสิเรียวยาวกว่านี้บ่ คันได้เอาขึ้นมาเบิ่งของมันสิรู้